เรียนท่านอาจารย์ดร.พิชิต โชดก พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพอาหารเพื่อสุขภาพ ผลิตภัณฑ์ทางเทคโนโลยีชีวภาพอาหารเพื่อสุขภาพที่พวกเราเลือกก็คือ ขนมปังค่ะ ขนมปังเป็นผลิตภัณฑ์ทางเทคโนโลยีชีวภาพ เป็นอาหารที่ทำมาจากแป้งสาลีที่ผสมกับน้ำและยีสต์หรือผงฟู และอาจใช้ส่วนผสมอื่นเพื่อใช้ในการแต่งสี เพิ่มรสชาติและกลิ่นให้แตกต่างกันออกไป จากนั้นนำส่วนผสมเหล่านี้มาตีรวมกัน และนำไปอบ ชื่อผลิตภัณฑ์ทางเทคโนโลยีชีวภาพอาหารเพื่อสุขภาพคือ เบรด หรือขนมปังค่ะ ต่อไปเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการทำขนมปัง ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ 1. แป้งสาลี 2. น้ำตาล 3. เนยสด เนยขาว หรือมาการีน แต่บางสูตรสามารถใช้น้ำมันพืชแทนได้ค่ะ 4. ไข่ไก่ 5. น้ำ 6. ยีสต์ 7. นม 8. เกลือป่น 9. กลิ่น รส และเครื่องเทศค่ะ
ขั้นตอนการทำขนมปัง 1. การผสมแป้ง การผสมแป้งนั้น โดยทั่วไปแล้วจะแบ่งส่วนผสมออกเป็น 3 ส่วน คือ ส่วนที่ 1 ส่วนผสมของแห้ง ได้แก่ แป้ง ยีสต์ ร่อนผสมเข้าด้วยกัน ส่วนที่ 2 ส่วนผสมของเหลว ได้แก่ น้ำเย็น น้ำตาลทราย ไข่ไก่ เกลือป่น และนมสด หรือนมข้นจืดถ้ามี คนเข้าด้วยกันจนละลาย ส่วนที่ 3 ส่วนผสมไขมัน ได้แก่ เนยสด เนยขาว มาการีน หรือน้ำมันพืช การผสมแป้งวิธีนี้จะช่วยให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดี และช่วยให้แป้งถูกผสมจนถึงจุดที่ใช้ได้ แป้งไม่เหนียวติดมือ และเครื่องผสมมีความนุ่มเนียน และสามารถดึงเป็นแผ่นบางๆ ได้โดยไม่ขาดง่าย แต่ถ้าผสมแป้งหรือนวดแป้งน้อยเกินไปนั้น จะทำให้แป้งมีความยืดหยุ่นได้น้อย ปริมาณหรือขนาดของขนมจะลดลงหรือมีเนื้อสัมผัสที่หยาบ 2. การหมักแป้งหลังจากการผสม แป้งหลังจากการผสมควรมีการพักแป้งสักระยะหนึ่ง เพื่อให้แป้งคลายตัว ในการหมักนั้นโดยทั่วไปแล้วจะหมักโดยการคลึงแป้งเป็นก้อนกลม หรือหมักในอ่างผสม หรือจะคลึงเป็นก้อนกลมแล้วพักบนโต๊ะ โดยใช้ผ้าขาวบาง ชุบน้ำบิดหมาดๆ คลุมก้อนแป้งเพื่อป้องกันไม่ให้ปิดหน้าของก้อนแป้งแห้ง 3. การไล่อากาศในก้อนแป้ง หลังจากที่แป้งถูกหมักจนได้ที่แล้ว ค่อยไล่ลมออก ให้แก๊สที่มีมากเกินไปนั้นออกไปเพื่อให้ขนมปังมีเนื้อที่เนียน วิธีการคือใช้มือกดเบาๆที่ก้อนแป้ง หรือใช้เครื่องรีดเพื่อไล่อากาศ 4. การเตรียมก้อนแป้งก่อนใส่ไส้หรือพิมพ์ หลังจากการไล่อากาศในก้อนแป้งแล้ว ตัดก้อนแป้งตามที่ขนาดที่ต้องการ หลังจากนั้นใช้มือหรือเครื่องคลึงให้แป้งเป็นก้อนกลมจนผิวหน้าเรียบเนียน จากนั้นจะขึ้นรูป พักลงในพิมพ์หรือนำมาใส่ไส้ตามที่ต้องการ 5. การพักแป้งในพิมพ์ การพักแป้งในครั้งนี้ ระยะเวลาในการพักจะขึ้นอยู่กับขนาดและรูปร่างของก้อนแป้ง และอุณหภูมิที่ใช้ในการหมักโดยทั่วไปจะใช้อุณหภูมิที่อยู่ประมาณ 32-40 องศาเซลเซียส ซึ่งในระหว่างการหมักนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำบีบหมาดๆคลุมแป้ง เพื่อป้องกันผิวหน้าของก้อนแป้งแห้ง แต่ปัจจุบันถ้าเป็นระบบอุตสาหกรรมหรือร้านที่ขายดี ก็จะใช้ตู้หมักแป้ง โดยตู้หมักแป้งนี้สามารถปรับระดับอุณหภูมิที่ใช้ในการหมักได้ จึงช่วยให้ได้ก้อนแป้งที่พองตัวอย่างรวดเร็ว 6. การอบและการตกแต่งหลังการอบ อุณหภูมิที่ใช้ในการอบขนมปังโดยทั่วไปจะใช้อุณหภูมิที่ 350-400 องศาฟาเรนไฮต์ ส่วนระยะเวลาในการใช้อบนั้นขึ้นอยู่กับขนาดของก้อนแป้งเช่นกัน โดยการอบบางสูตรอาจจะเพิ่มสีสันให้แก่ขนมปัง โดยจะมีการทาหน้าขนมปังด้วยของเหลวต่างๆ เช่น ไข่ไก่ นมสด เป็นต้น และเมื่ออบสุกแล้วถ้าต้องการให้ขนมปังดูมันเงา ส่วนใหญ่ก็จะทาหน้าขนมปังด้วยนมสดทับอีกที จึงนำออกจากพิมพ์หรือถาดอบ บางสูตรก็จะตกแต่งหลังการอบเพื่อให้ได้รสชาติที่ดีและดูสะดุดตาน่ารับประทานยิ่งขึ้น
ประโยชน์ของขนมปัง พบว่าขนมปังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าโพนิไดซีน มากกว่าในส่วนที่เป็นขนมปังขาวถึง 8 เท่าค่ะ ขณะที่แป้งธรรมดาไม่มีเลย หมายความว่าสารต้านอนุมูลอิสระจะเกิดขึ้นต่อเมื่อขนมปังผ่านกระบวนการอบมาแล้วเท่านั้นค่ะ ขนมปังที่มีสีน้ำตาลเข้ม เช่น ขนมปังโฮลวีต มีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าขนมปังสีขาว และสารต้านอนุมูลอิสระจะยิ่งมีการเพิ่มจำนวนหากก้อนขนมปังมีขนาดเล็ก เพราะชิ้นขนมปังเล็กๆ จะมีพื้นผิวที่มากขึ้นในการเกิดปฏิกิริยาในกระบวนการนี้ หากเทียบกับขนมปังที่เป็นก้อนใหญ่หรือเป็นปอนด์ค่ะ ช่วงแรกของการอบจะกระตุ้นการทำงานของยีสต์และเอนไซม์ให้เกิดกระบวนการหมักเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดก๊าซและแอลกอฮอล์เสริมขึ้นมา ซึ่งโดยปกติยีสต์จะหยุดการทำงานที่ 43 องศาเซลเซียส และจะตายที่อุณหภูมิ 54 องศาเซลเซียส เมื่อความร้อนเพิ่มขึ้นจะพองตัวและกลายเป็นเจลค่ะ ในระหว่างที่เกิดเจลนั้นจะดึงน้ำจากโดมาทำให้สูญเสียน้ำ เปลี่ยนสภาพจากเดิมที่เคยยืดหยุ่นกลับมาแข็งตัวขึ้น ทำให้ได้โครงร่างของเซลล์มีรูพรุน ผนังเซลล์บางเป็นใยเชื่อมติดกัน รูปรีบ้าง กลมบ้าง กระจายอยู่ทั่วไปทั้งก้อนขนมปัง ในขณะเดียวกันเอนไซม์และยีสต์จะค่อยๆตายไป เนื่องจากทนความร้อนที่เพิ่มขึ้นส่วนผิวนอกของขนมปังจะเปลี่ยนสีเนื่องจากความร้อนทำให้น้ำตาลที่ผิวโดเปลี่ยนสภาพเป็นสีน้ำตาล และการเกิดปฏิกิริยาเมลาร์ดค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ